สนใจไหมคะ ถ้ามีโรงพยาบาลรัฐบาลแต่บริการแบบเอกชน น้องๆคะ ถ้าเกิดเจ็บป่วยวันนี้น้องๆจะไปโรงพยาบาลไหนคะ จะไปรัฐบาลหรือโรงพยาบาลเอกชน จากการที่สอบถามผู้ที่ไป ใช้บริการที่โรงพยาบาลรัฐบาลนะคะ คนส่วนใหญ่ก็แน่นอนไปตามสิทธิของตัวเอง แต่ถ้าเลือกได้ทำไมถึงไปโรงพยาบาลรัฐบาล ก็เพราะเชื่อมั่นในความสามารถของคุณหมอ เชื่อมั่นในคุณภาพการรักษา เชื่อว่าจะได้รับบริการที่ดีที่สุดในราคาที่ยุติธรรมนะคะ แต่สิ่งที่เขากังวลนะคะ ก็อาจจะเป็นเรื่องของบริการหรือความสะดวกสบายความรวดเร็ว น้องๆลองนึกภาพนะคะ เวลาเราไปโรงพยาบาลรัฐบาล ไปถึงที่จอดรถไม่มีใช่ไหมคะ บุคลากรก็อาจจะหน้าหงิกๆหน่อย อาจจะหน้ามันๆ เจ้าหน้าที่ก็อาจจะไม่แต่งหน้านะคะ ผมเผ้าอาจจะไม่รวบไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่ การแต่งกายก็อาจจะไม่สะอาดเรียบร้อยสวยงาม สถานที่ก็อาจจะดูเก่าๆ หรือว่า ดูอาจจะไม่ค่อยสะอาด ห้องน้ำก็อาจจะดูสกปรก บริการก็อาจจะล่าช้านะคะ นี่คือภาพที่เรามองโรงพยาบาลรัฐ แต่สำหรับเอกชน เรามองเห็นภาพอะไรคะ เห็นภาพว่าไปถึงมันต้องมีที่จอดรถใช่ไหมคะ ต้องมีที่จอดรถ พนักงานที่มาดูแลหรือที่เราพบ ก็จะยิ้มแย้มแจ่มใส พูดจาไพเราะ ไม่พูดห้วนๆนะคะ เจ้าหน้าที่ก็จะมีการแต่งหน้าแต่งตาผมเผ้ารวบเรียบร้อย ใส่เสื้อผ้าสะอาดสะอ้าน สวยงามนะคะ สถานที่ก็จะดูสะอาด ดูเป็นระเบียบเรียบร้อย ดูใหม่ หรือว่าค่อนข้างใหม่ ค่ะ ห้องน้ำก็น่าจะสะอาด บริการก็น่าจะรวดเร็ว แล้วก็ ทำให้เราไม่ต้องรอนานนะคะ ขั้นตอนไม่เยอะ ไม่มีปัญหาจุกจิก เห็นไหมคะ นี่คือภาพที่เรามองโรงพยาบาลรัฐบาลกับเอกชน พี่เคยไปใช้บริการที่โรงพยาบาลรัฐบาลแห่งหนึ่งแถววรจักรแต่นานมาแล้วนะคะ เป็นโรงพยาบาลรัฐบาลที่ให้บริการแบบเอกชน โดยที่เมื่อเราเข้าไปนะคะ สถานที่สะอาดสะอ้าน มีบริการทุกอย่างที่ ดูภาพลักษณ์เหมือนกับเอกชนเลย พี่เคยได้เขียนลงไปใน Go to Know นะคะ ซึ่งก็ตอนนี้เข้าไปดูใน Google ก็ยังเห็นอยู่นะคะ ถ้าพิมพ์ว่าโรงพยาบาลรัฐบริการแบบเอกชน แต่เดี๋ยวนี้ไม่ทราบว่าจะพัฒนาไปมากน้อยแค่ไหน ถ้าเราสามารถปรับบริการของโรงพยาบาลรัฐให้เหมือนเอกชนได้ น้องๆว่าดีไหมคะ น้องๆคิดว่าเราทำได้ไหม แต่สำหรับพี่ พี่เชื่อว่าถ้าเราตั้งใจที่จะปรับบริการของโรงพยาบาลรัฐให้เหมือนเอกชนแล้ว เราทำได้ค่ะ เราทำได้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวคลิปถัดไปพี่ก็จะหยิบยกเรื่องประเด็นเหล่านี้นะคะ มาพูดคุย เผื่อน้องๆจะได้มีไอเดียหรือว่า มี แนวคิดที่จะไปปรับปรุงโรงพยาบาลของรัฐบาลให้มีบริการแบบเอกชน เป็นไปได้ค่ะ และติดตามคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ